ให้ดีเด้อลูกเด้อ เพิ่นบอกว่าได้ตามเพิ่นร้องขอมาเพิ่นสิให้อีกสองงวดต่อไปเด้อ เพิ่นบอกว่าอยากได้ขันคู่หนึ่งเด้อ ฟังเขาให้ดีถ้าพอเขาอกเข้าใจ ฟังให้ดี824
824
824
824พี่น้องได้ยินชัดเจนบ่ครับ
คือได้ยินแต่สองสามสวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้ อาจารย์แมวนะครับ อาจารย์แมวศรีสะเกษเดินทางมาทำพิธีอยู่ที่ ต้นโพเงินล้านนะครับ อยู่ที่สถาน นะครับ บ้าน อาจารย์แซมนะครับผม นะครับเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับผม นะ นะครับ
ต้นโพ
ต้นโพเงินล้าน
มีที่มาของต้นโพนะครับว่า
ต้นโพศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่ผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาหลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใด บ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงขอ อัญเชิญ ที่ผู้ขามาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มา ขออีหยังนำมากมาย มาเมื่อนี้ก็คือ ก็คงสิโหเนาะ ว่าต้องการ อยากได้โชคได้ชัย คือว่าง่ายๆซะคืออยากได้เลขได้เบอร์พอ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี บ่ว่าแต่สิอยู่ไกลก็ดี อยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงขออัญเชิญ อายเข้ามาเคี่ยวหมากสูบยากินน้ำกินทานำกันเด้ มีหน่อยก็แบ่งกันกิน มี หลายก็
มาแล้วครับมาแล้วนะครับ
ครับจงขอนิมนต์ในท่าน นำเข้ามานะอยู่ในดวงจิตหรือดวงใจโนพระสัมมาสัมพุทโธ
6ครับ ชูนิ้วแล้วนะครับ
หก แม่นบ่
พี่น้องชูมือแล้ว
6 1
6 1
3แม่นบ่ คือบ่สัตว์ล่ะ ฮะ
4
4อย่างน้อยเนาะ แม่นบ่เมื่อกี้ว่าแม่น614บ่หรือ613เอา6
6
1 4แม่นบ่
พิมพ์มาครับลงมาเด้อ614นะครับท่านผู้ชมนะครับ
6 1
เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพอ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็อย่าปิดอย่าบัง อย่าขัดอย่าขวาง อย่าตัวอย่าต้มให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเสียเงินเสียทองได้อีพอ เบิ่งให้มันคักๆซะก่อน บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งคุณครูบาอาจารย์ก็ดีถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไป ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง ที่เพิ่นให้ไปเข้าใจบ่
เขียนให้แน่นะครับเด้
เข้าใจหรือยัง
อเขียนให้แน่
ที่นี่ผู้ข้าเอง ให้เป็นปัญหาอ่านบ่ออกอีพอ ขอให้เขียนให้ลูกเต้าเหล่าหลานเขียนให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่ง เอา
เอาปากกากระดาษครับ
เอาปากกา
ปากกา
เอาตรงๆเด้อปู่
สามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุเข้ามานะครับ
ที่นี่เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดให้เพิ่นได้เพิ่นสิให้3งวดเด้อ
ครับ
ที่นี่ยังบ่ทันถือทันควรปานใด กายไปกายมาปัดตะดากตะกนเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องการอยากได้ขันเด้อ คู่หนึ่งงามๆมาให้เพิ่นแน่ เด้อเอามาให้เพิ่นสา นับจากงวดนี้เพิ่นสิให้อีกหมู่เจ้าอีก3งวดพุ่นเด้อ3กับงวดนี้เพิ่นบอกว่าซั่น จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาปริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริงครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ท่าน ขอให้เบิ่งให้มันคักๆอีพอ ที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือบ่มีหยังนำมากมาย อยากมาขอโชคขอชัย ขอ3ตัวบน2ตัวล่างขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา ลูกเต้าเหล่าหลานอยากฮู้แจ้งเป็นจริง
นอตตี้
8 2 4
ทีนี้ยังสองตัวล่างเมืองอีพอง
เมื่อกี้คือสู้นิ้วหก
824นะคะท่านผู้ชม
824นะครับ เดี๋ยวรอสองตัวนะพี่น้อง 3
3
5
4กับ35นะคะท่านผู้ชม
824กับ35นะครับ
ทั้งพี่บ่เห็นหุงทั้งพี่บ่ได้เห็น
ไม่เห็นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
โอ้บอก
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนะครับ
ยะยะอิติตังสาตนัง เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่พังเข้าใจ
บ่เข้าใจแล้วปู่เอ้ย
เข้าใจบ่
ที่ไหนก็เห็นยกนิ้วมันก็เขียนอีกตัวหนึงเนาะบอกให้ฟังแห้งๆนะ
เพิ่นบอกว่าฟังเอาให้ดีเด้อลูกเด้อเพิ่นบอกว่าได้ตามเพิ่นร้องขอมาเพิ่นสิให้อีกสองงวดต่อไปเด้อเพิ่นบอกว่าอยากได้ขันคู่หนึ่งเด้อฟังเอาให้ดีถ้าบ่เข้าอกเข้าใจฟังให้ดี824
ตัวเนาะสองตัวคือบ่ได้ยินว่าที่นี่
824
824กับ35
824กับ35
824 35
นั่งครับเดี๋ยวรอเพิ่นครับ
สองตัวยังเนาะปูเนาะ
สามตัวบทนี่เพิ่นว่า824เด้อ824ข้างล่างเพิ่นบอกว่า35เด้อลูก35เด้อ35นะ
824กับ35นะครับ
824กับ35นะครับ
824
อย่าลืมที่ยกนิ้วด้วยเด้อเนาะที่ยกนิ้วก็614ใช่ไหมก็บ่เขียนหน่อยเนาะ
โอเคนะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่ชูมือนะครับชูมือนะครับคือ614นะครับ61
ตอนนี้เป็น3งวด
ผู้ใดมาหาบอกกับผู้ใดรู้
เพิ่นอยากได้ขัน
ไลค์กดแชร์นะครับ
ขันใหญ่ๆ
824 กับ 35 นะครับผม FC ทุกคนทุกท่าน 824 กับ 35 ส่วนยกมือก็คือ 614 นะครับ
ให้อีกสองงวดพุ่นเด้
ที่ยกมือขึ้นก็คือ 614 อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่ยกมือ 614 ด้วย
ตอนชูมือ
เลขนะบ่ต้องไปเล่นหลายเด้อ อย่าสู่ไปเล่นยายหลาย เพราะว่าเฮาบ่มีเงินมีทองทุนเฮามันน้อย ไปเล่นย้ายบ่ได้ดอกย้ายเงินเป็นหมื่นก็บ่พอ ซื้อเอาโต๊ะเพิ่นให้นี่ล่ะ
824 กับ 35 เนาะ
824 614 กับ 35
614 ด้วยแล้วที่ชูมือนะครับ แล้วก็ 824 แล้วก็ 35 นะครับ อ่ะนี่เบิ้งอีกที
จดนะครับพี่น้องเอ้ย 824 35
824 กับ 35 ส่วนที่ชูมือคือ 614 นะครับ
ผู้ดูแล
ไม่ได้เขียนให้นะครับ
นี่ล่ะหรือว่าสิเป็นพร้อมทั้ง
แสงไฟมันอาจจะมืดหน่อยเด้อ
ที่น่ะเนาะ
เลข 8 เลข 2 เลข 4
เพราะว่าจานแมวมามื้อนี้ก็คือ บ่ได้ฮู้บ่ได้เห็นคือกัน ก็บ่ได้วิเศษวิโสดอกคือเฮาก็มาขอนำเพิ่น มาขอนำเจ้าที่เพิ่นเด้อ ถ้าหากว่าเพิ่น เมตตาสงสาร มนุษย์มาหน้าหมู่เฮาก็ได้เงิน เด้อ เฮ็ดเอา บ่ต้องไปย้ายดอกซื้อเอาตานี่ก็ได้เงินน่ะนะ เลขมันบ่ออกเป็นเก้าโต10โตดอก ออกนี่ละ ครับ
824 894 มาจากทางไหนเนาะมาเห็นเนาะ
ออก94 ซะหรอ
824 กับ 35
นะครับ ส่วนที่ชูมือนะครับคือ 614 นะครับ 614 นะครับ
อาจารย์ไปอยู่